สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเกษตรกรท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้เรา มาพบพ้อกันอยู่ที่สวนเกษตร ปลอดภัยนะครับ อยู่ที่พื้นที่ข้างเคียงของบ่าวก้องพนมไพรเองนะครับ พี่น้องครับ พื้นที่บ่เกิน2งานพี่น้องเอ้ยนะครับสร้างรายได้ให้กับพี่น้อง เกษตรกรหรือว่าสร้างรายได้ เป็น
แค่เอาไว้
รายได้
ดอก
ต่อครัวเรือนนะครับ
บ่
มีรายได้ตลอดนะครับ
เขาบ่ผ่านยาผ่านหยัง
เกิดขึ้น
เฮาบ่ผ่านนี่บ่ได้การดอก
ในครอบครัวนะครับ แล้วเรามาพบปะพูดคุยกับคุณพ่อกัน
เขามีวิธีการของเขา
นะครับ
เอากาเขาก็ได้
ชื่ออะไรบ่ สวัสดีพ่อ
ยังครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ยปลูกหยังแน่มื้อนี้
เดี๋ยวผักกวางตุ้งกับผักกาดเขียวไปแปร
กวางตุ้งกับผักกาดเขียวเดี๋ยวขอสูตรการปลูกผักชีจีนแน่นี่ ปลูกแบบใดมันคือ
เจ้าจะคาดดินให้เสมอ เจ้าฟื้นดินละวานเลยเอาเฟี้ยงกบ
พื้นดิน
ให้มันโคโลเคเลแหม
โคโลเคลีแล้วเฟี้ยงกบ
แมนมันที่ในมันที่ฝัง
แล้วปล่อยให้มันใหญ่เลย
มันที่ฝัง
ในที่ฝัง
แมน ขั้นเจ้ามันนั่น ฟื้นแล้วแม่นบ่ ก
เกลียดล่องลุย
รีดร่อง
เมล็ด
โอ้ย เอาหญ้าง่ายอันใดง่าย ขั้นมองใดนะยกกินก่อน นั่นที่ปง
ครับ
ปล่อยมันบ่มันปัด
หมอเป็นหยังเด้รอบที่แล้วไอ้ท้ายไปบ่ได้ลงเพราะว่ามันคลิปเสีย
โอ้ นั่นล่ะแปลงพูนค่อยขีดห้อย
แม่นบ่
เดี๋ยวที่
อันนี้ยังนี่กวางตุ้งมีออเดอร์หรอพ่อ
กวางตุ้ง บ่ก็จะเอาไปแปรนี่
เก็บแปะ
เก็บไปแปรสวนพุ่น
สวนพุ่น
แม่นแปลงอยู่พุ่น
พื้นที่หม่องนี้จักไรพ่อ
นี่ก็สิงานครัวของเขาสิ
งานกว่าๆ แต่ว่าสามารถสร้างรายได้ให้ วันละ 200-300 อยู่บ่พ่อ
บางมือ <laughs> บางมือ
บางมื้อ
บางมือก็ได้อยู่
200-300 แม่นครับ
บางมือก็ได้อยู่
บางมื้อก็ได้อยู่ 200-300 นะพ่อเนาะ
แม่นแต่นี่ส่วนหลายมันบ่ทันนี่แล้วล่ะ
มันบ่ทันปลูกบ่ทัน
ปลูกบ่ทันเพราะว่าที่มันหน่อยมันถ่าอันนั้นออกถ่าอันนี้ออก มันมีหมองว่างที่แปรได้นะ
ก็หมาย แม่นครับ
ถ้าที่กว้างๆเขาแปรวานก้าเรื่อยๆแปรเรื่อยๆมันใครอยู่
คนที่จะเข้าใจ ปลูกนี่มันต้องใส่ใจอีหลีเด้นี่
โอ้ยสิบ่ใส่ใจจังไรเจ้าก็เบิ่งยาน้ำหนานแน่
วนแล้ว
เจ้าจะได้เศร้าบ่
นั่นแล้วครับ
หดแล้วก็ที่ได้เอาหญ้า โอ้ย
ส่วนมากนี่จะดูแลแบบใดพ่อดูแลการดูแล
คันว่า การดูแลจังไหนก็น้ำ
น้ำบ่ให้ขาด
ปุ๋ย ธรรมดาน้ำบ่ให้ขาด
ปุ๋ยธรรมดา
ปุ๋ยก็ธรรมดา
ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนำ
แมน
เคมีก็ใส่เข้านำ
แต่ปุ๋ยนี่หน่อยว่าจะมีฝุ่น
มันจะมีฝุ่น
ปุ๋ยนี่ส่วนหลายที่รอบเดียว
ขี้งัว
แมนว่าแต่มีฝุ่นดินมันเฮาว่าแต่มีฝุ่น
ฝุ่นขี้งัว เน้นไปที่ฝุ่นขี้งัวนะพ่อเนาะ
แมน เพราะว่าค่อยแปรแต่ละเทียกาแต่ละเทียนี่ก็สิใส่ใหม่ใส่ใหม่ บ่แม่นใส่เทื่อเดียวตลอดปีนี่ตลอดรุ่นเด้
ใส่ตามรอบ
ใส่ตามรอบ
แปะ
แมน
แปะยามใดคือใส่ยามนั้น
ใส่ยามนั้น
เดี๋
เอาแบบนั้นเลย
ยว พาผมไปเบิ่งอันสลัดงามๆแหน่จักบาทพ่อ เฮ็ด บอกเทคนิคการปลูกสลัดให้มันงามแหน่ พาไปเบิ่งแหน่
สลัดก็แปรคือกันนั่นล่ะ
เอาล่ะพาไปเบิ่งแหน่มันเป็นจั่งใดคืองามคักแน่แท้ไป
ได้ ได้
เริ่มต้นปลูกแนวใดบัดนี้มันคือได้แนวนี้
หว่านแบบนี้
หว่าน
หว่านแล้วก็เอามาแปรคือกัน
แล้วก็มาแปะ
แม่นแปรเป็นแถว
โอ
เอาสแลนปก
้ย
เอาสแลนปก ปกถ้าคันเฮาบ่ฟ้าวก็4 มื้อ คันเฮาฟ้าวก็3 มื้อ
เอาสแลนคุ้มช่วงแปะมัน
แม่น แปรใหม่ๆ
แปะใหม่ๆ
คันเฮาบ่ฟ้าวก็เอา4 มื้อซะ
เอา4 มื้อ
เพื่อความสะดวก
สแลมคุ้มให้มันคือช่วงมันน้อยๆอยู่ให้คุ้มสแลมซะก่อน
แม่น มาแปรใหม่ๆนั่นบัดนี้เหี่ยวเอาคุ้มสแลนซะ
ปัญหาอุปสรรคของการปลูกสลัดแบบนี้มีบ่พ่อ
บ่ค่อยมีหยังเด้อ
บ่ค่อยมี
แม่น ผักหมู่นั้นเอาใจยากกว่าตัวนี้
ตัวนี้คือแมง
แมงบ่
บ่ค่อยเกี่ยว
เกี่ยว
บ่ค่อยยุ่ง
บ่ค่อยยุ่ง แมงบ่ค่อยยุ่งตัวนี้
บ่ค่อยยุ่ง สองแปลงนี่คือ ตอนหว่านเมล็ดนี่คือปล่อยเขาเกิดเลย
แม่น
ปล่อยเขาเกิดแล้วก็เอาจังเอามา
จึงเอามา บงมาแปรเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถว
มาแปะ เป็นแถวเป็นแถว
แม่น
อันนี้คืออายุเก็บเกี่ยวนะพ่อเนาะ
แม่นช่วงนี้ล่ะ ช่วงนี้ล่ะ
พี่น้องเกษตรกรหมายความว่าพี่น้องในชุมชนอยากกินคือ มาสั่งไหนเลย
แม่น
ขายจังไดครับขายจังได
ช่วงนี้ต้น5 บาทเด้อนี่
ต้น5 บาท
แม่น พอมันใหญ่แล้ว5 บาท
20 บาทภายเซ
นั่นมันกัน
<laughs> 20 บาทภายเซวะ
คันผู้อื่นนั้นนับต้น
เออ <laughs> กันบืนนั่นนับต้น
แต่เฮานี่นับแถว
โอ้นับแถว <laughs> โอ้แต่ว่ามีความสุขกับการได้เห็นนะพ่อเนาะ
แม่น
มันมีความสุขมองนี่แหละคือจุดไคลแม็ก
ความสุขมองนี่
ครับ
เจ้ามาเว้าน้ำนี่ก็
มีความสุขแล้ว
โล่งเศร้าเมื่อย
เอ อ
โล่งเศร้าเมื่อย
ลูกชายมาเว้านำมันก็โล่งเซาเมื่อย ตอนนี้ก็เอาไปแปลงพุ่นนะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
โอ้ย
เศร้าเมื่อย
คือเฮาเน้นหนักไปอยู่ที่ คือ การให้ปุ๋ยอินทรีย์
แม่น
ปุ๋ยขี้งัวฝุ่น
แม่น
เป็นเน้นหนัก
แม่น
แล้วพวกแมลงศัตรูพืชนี่คือมันคันมันแข็ง
น้อย
คันมันแข็งแรงมันบ่มา
มันบ่มา น้อย เจ้าก็เบิ่งจนได้แปรนี่ หนอนยังบ่ทันลงเลยนี่
ครับ
หนอนยังบ่ทันลงเลย
คันแข็งแรงคือไม่เข้า
แม่น
หนอนไม่เข้าตัวนี้จะปลูกยังพ่อ
ไส
นี่
บ่ได้ปลูกหยังเลยเพราะว่าเขาสิมาปลูกเฮียนแล้ว
ว่างแล้ว
เขาสิผมปลูกเฮียนแล้ว
แต่ว่าต้นหอมทั้งบุญคืองามคักแท้
งามที่เอาไว้หัวเพราะว่า มันแปลงหนึ่งลงทุนโลหนึ่ง ต้นทุนมัน150เข้าไปแล้ว แล้วสิขายจังไหนเขาก็เลยสิปลูกเอาไว้เอาแนวเพราะว่าปีหน้าฟ้าใหม่อยู่ดีมีแห้งเนาะ
หอมอิหยังหอมหัว
หัวแดงเฮานี่ล่ะหอมกินกับแก้วเฮานี่ล่ะ สิเอาไว้เฮ็ดแนว
เฮ็ดแนว
ผิดใจหลายคนแล้ว มาขอซื้อบ่ขาย โอ้ยอย่าว่าซั่นว่าที่เถาะ คันขายก็ขาดทุนเดี๋ยวนี้แล้ว
<laughs>
ทั้งน้ำทั้งฝุ่น
จะไปเฮ็ดแนว ขายบ่ได้
ในโล นั่นน่ะในโลละ150 เดี๋ยวนี้
บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ขายบ่ได้เออเอา
มันบ่ได้หยัง คนก็เลยว่า
เฮ็ดไปเพื่อใจรัก
นั่นล่ะก็เลยว่าผิดใจหลายคนแล้ว
เออเฮ็ดไปเพื่อใจรักเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอาขอบคุณพ่อหลายๆมื้อนี้
เอ้าขอบใจ
ลูกหลานมาถ่ายทำคลิปมา
ขอบใจ
นำเสนอแนวทางดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เรียนรู้
ขอบใจที่แวะมาหา
ครับผมบ่ไปไกลดอกเดี๋ยวก็ถึงมาเรื่อยๆแหล้วพ่อ
ใจ บ่เป็นหยัง
มื้อนี้ลาไปก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีคร บ